เช้าวันนั้นท้องฟ้าเริ่มแผ่รัศมีความร้อนระอุเหมือนเตาหลอมขนาดยักษ์ย้ายดวงอาทิตย์ราวกับไม่อาจอดทนรอที่จะสาดแสงเจิดจ้าลงมายังผืนโลกได้อีกต่อไปท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองนนทบุรีที่เริ่มคึกคักอรัญญาหญิงสาวในเครื่องแบบทหารบกสังกัดหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษควบมอเตอร์ไซค์วิบากคู่ใจของเธอลัดเลาะไปตามถนนสายหลักเธอรีบร้อนเป็นพิเศษเพราะเพิ่งได้รับข่าวจากทางบ้านว่ามารดาของเธอล้มป่วยกระทันหันและต้องการการดูแลอย่างเร่งด่วนแม้ร่างกายจะยังคงอ่อนล้าสะสมมาจากการฝึกหนักตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ในใจของ เธอกลับไม่มีที่ว่างให้ความเหนื่อยของตนเองหมวกกันน็อกยังคงสวมกระชับอยู่บนศีรษะเครื่องแบบลายพรางสีเขียวขี้ม้าอันเป็นเอกลักษณ์ของเหล่าทหารกล้าปลิวไสวตามแรงลมยามบ่ายการจราจรที่หนาแน่นเริ่มเป็นอุปสรรคต่อจังหวะการเดินทางของเธอแต่เธอก็ยังพยายามรักษาความสงบและมีสมาธิอยู่กับเป้าหมายเบื้องหน้าทว่าโชคชะตากลับเล่นตลกไม่ไกลจากสี่แยกไฟแดงข้างหน้าตรงช่วงโค้งหักศอกขนาดใหญ่เธอต้องเบรกกระทันหันจนตัวโก่งเมื่อพบว่ามีกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตั้งด่านรออยู่เบื้องหน้า ภาพของชายในเครื่องแบบตำรวจคนหนึ่งซึ่งแผ่รังสีแห่งความหยิ่งผยองออกมาอย่างชัดเจน ดึงดูดความสนใจของเธอได้ในทันทีจะสวัสดิ์คือชื่อของนายตำรวจผู้นั้นซึ่งดูเหมือนว่าเขาไม่ได้กำลังปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบของทางราชการแต่อย่างใดแต่กำลังออกหาเหยื่อเพื่อเรียกรับเงินสินบนการตั้งด่านที่ไม่มีป้ายแสดงชัดเจนไม่มีเอกสารสั่งการที่ถูกต้องและใบหน้าของประชาชนที่จอดรถรออยู่ด้วยความหวาดกลัวกลายเป็นภาพที่ทำให้อรัญญาต้องส่ายศีรษะอย่างระอาใจเธอไม่คาดคิดเลยว่าจะต้องมาเผชิญหน้ากับพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่นอกรี แต่เช่นนี้ท่ามกลางความรีบร้อนที่จะกลับไปดูแลมารดาที่กำลังล้มป่วยแต่เธอก็ไม่มีความคิดที่จะนิ่งเฉยต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นตรงหน้าแม้แต่น้อยอรัญญาค่อยๆนำมอเตอร์ไซค์วิบากของเธอเข้าจอดชิดขอบทางอย่างระมัดระวังไม่ไกลจากจุดที่จ่าสวัสดิ์และเพื่อนร่วมทีมอีก 2-3 คนกำลังตั้งด่านเถื่อนกันอยู่เธอกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างพินิจพิเคราะห์ไม่มีป้ายประกาศการตั้งด่านตรวจอย่างเป็นทางการไม่มีกรวยยางหรือแนวกั้นที่เป็นมาตรฐานแม้แต่ประชาชนที่ถูกเรียกให้หยุดรถก็ดูสับสนและกระวนกระวายใจชายขับวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่ง กำลังยืนคร่อมรถของเขาด้วยใบหน้าเคร่งเครียดคนขับรถสองแถวอีก 2-3 คนก็จอดรอมองสถานการณ์อย่างไม่เข้าใจจากหลังหมวกกันน็อกอรัญญาก็เริ่มตระหนักได้ถึงความผิดปกติบางอย่างนี้ไม่ใช่การตั้งด่านตามปกติอย่างแน่นอน โดยไม่พูดพร่ำทำเพลงเธอถอดหมวกกันน็อกออกวางมันไว้บนเบาะรถแล้วเดินตรงเข้าไปหาจ่าสวัสดิ์ซึ่งกำลังพูดคุยข่มขู่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่สวมเสื้อยืดเก่าๆซีดๆเอาหน้าใจมาจะได้จบๆไปจ่าสวัสดิ์เอ่ยขึ้นพลางแบมือออกเป็นสัญญาณว่าเงินคือทางออกเดียวเท่านั้นชายหนุ่มคนนั้นลังเลดวงตาของเขาเริ่มแดงก่ำอรัญญารู้สึกขยะแขยงขึ้นมาจับใจนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอได้ยินเรื่องราวของตำรวจนอกรีตที่เรียกรับสินบนแต่การได้เห็นกับตาตัวเองเช่นนี้ทำให้ความโกรธของเธอค่อยๆปะทุขึ้นเธอเดินเข้าไปใกล้พวกเขามากขึ้นแล้ว เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่แฝงไว้ด้วยความเด็ดขาดมีเอกสารคำสั่งตั้งด่านไหมคะจ่าสวัสดิ์หันขวับมามองสายตาของเขาคมปลาบราวกับใบมีดเขาพยายามรักษาภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ที่ต้องได้รับความเคารพและมันเรื่องอะไรของคุณเขาตอบกลับสั้นๆน้ำเสียงห้วนกระด้างและแฝงไว้ด้วยการคุกคาม เพื่อนร่วมทีมของสวัสดิ์เริ่มมีท่าทีร้อนรนพวกเขามองเห็นจากเครื่องแบบที่อรัญญาสวมใส่ว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดาเธอคือทหารหน่วยรบพิเศษไม่ใช่ประชาชนทั่วไปที่จะข่มขู่ให้กลัวได้ง่ายๆตัวจ่าสวัสดิ์เองก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจแต่เขาก็ยังพยายามรักษาท่าทีเย็นชาเอาไว้อรัญญาไม่ถอยเธอเห็นแววประหม่าในสีหน้าของเจ้าหน้าที่คนอื่นๆและยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่านี่คือการตั้งด่านที่ผิดกฎหมายอย่างแน่นอน เธอหันไปพูดกับชายหนุ่มคนเดิมด้วยเสียงที่เบาลงไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเป็นการตั้งด่านที่ถูกต้องตามกฎหมายพวกเขาต้องแสดงเอกสารได้แต่ถ้าไม่มีก็แปลว่าพวกเขากำลังใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบ บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นทันทีสายลมยามบ่ายที่พัดผ่านราวกับกำลังแบกรับเอาความอยุติธรรมที่กำลังก่อตัวขึ้น และอรัญญารู้ดีว่าก้าวแรกในการเปิดโปงเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อรัญญายืนตัวตรงสายตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่จ่าสวัสดิ์ไม่วางตาจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเธอรู้ดีถึงวิธีการทำงานของคนประเภทนี้พวกที่อาศัยเครื่องแบบเป็นเกราะกำบังความเน่าเฟะของตนเองหลังจากที่ไม่ได้รับคำตอบสำหรับคำถามเรื่องเอกสารคำสั่งตั้งด่านเธอก็ถามย้ำอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่ดังและชัดเจนขึ้นเอกสารคำสั่งอยู่ไหนคะหรือนี่เป็นแค่ข้ออ้างของคุณในการรีดไถประชาชนจ่าสวัสดิ์นิ่งไปชั่วครู่ดวงตาหรี่ลงเขาพยายามสะกดกลั้นอารมณ์แต่แววตาเริ่มฉายความเกรี้ยวกราดเขารู้ดีว่าหากอรัญญายังคงกดดันต่อไป อื่นทั้งหมดอาจถูกเปิดโปงในที่สุดเขาจึงตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นชาผมบอกแล้วไงว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณมือของเขาสั่นเล็กน้อยแม้จะพยายามซ่อนไว้ใต้ท่าทีที่หยิ่งผยองแต่อรัญญาไม่ไหวติงเธอเคยเห็นพฤติกรรมเช่นนี้มานับครั้งไม่ถ้วนในสนามรบและในชีวิตจริงเธอยิ่งรู้ดีว่ายิ่งคนคนหนึ่งแสดงท่าทีอวดดีมากเท่าไหร่ตำแหน่งของพวกเขาก็ยิ่งเปราะบางมากเท่านั้นเธอขยับเข้าไปใกล้อีกหนึ่งก้าวใกล้พอที่พวกเขาจะได้ยินกันเพียงสองคนก็เพราะมันเป็นเรื่องของฉันนี่แหละค่ะในฐานะประชาชนคนหนึ่งฉันมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าพวกคุณใช้ อำนาจอะไรมาสั่งหยุดรถคนอื่นกลางถนนแบบนี้ รอบตัวพวกเขาบรรยากาศเริ่มร้อนระอุขึ้นประชาชนบางส่วนยังคงยืนอยู่ที่เดิมบางคนเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพจากระยะไกลเจ้าหน้าที่คนอื่นๆดูร้อนรนอย่างเห็นได้ชัดพวกเขามองหน้ากันเลิ่กลั่กราวกับกำลังรอสัญญาณอะไรบางอย่างแต่ตัวจ่าสวัสดิ์เองกลับเริ่มควบคุมตัวเองไม่อยู่เขารู้สึกเหมือนถูกต้อนจนมุมและนั่นยิ่งทำให้เขาโกรธจัดเขาไม่คุ้นเคยกับการถูกซักไซ้จากใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผู้หญิงคุณคิดว่าคุณเป็นใครกันหา อย่ามาทำอวดดีแถวนี้เขาขู่ฟ่อน้ำเสียงเต็มไปด้วยโทสะอรัญญาไม่ถอยเธอยิ้มบางๆที่มุมปากไม่ใช่รอยยิ้มเยาะเย้ยแต่เป็นรอยยิ้มของคนที่มั่นใจว่าตนเองกำลังยืนอยู่บนหนทางที่ถูกต้อง เธอรู้ดีว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปทุกคำพูดที่หลุดออกจากปากของจ่าสวัสดิ์ ยิ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการกระทำทั้งหมดนี้ผิดกฎหมายและเธอพร้อมแล้วที่จะยกระดับปัญหานี้ให้สูงขึ้นไปอีก จ่าสวัสดิ์เริ่มหมดความอดทนใบหน้าของเขาแดงก่ำร่างกายเกร็งแน่นและลมหายใจเริ่มไม่เป็นปกติเขาเคยชินกับการควบคุมสถานการณ์ด้วยการข่มขู่และสายตาที่ดุดันแต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไปคนที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่ประชาชนธรรมดาที่ข่มขู่ได้ง่ายๆแม้จะเป็นทหารหญิงแต่รัศมีที่แผ่ออกมานั้นแข็งแกร่งเกินกว่าแรงกดดันทางกายภาพหรือท่าทีหญิงผยองใดๆจะทำอะไรได้ผมบอกแล้วไงว่าอย่ามาอวดดีจ่าสวัสดิ์ตะคอกพลางชี้นิ้วมาที่หน้าของอรัญญาคุณคิดว่าคุณเป็นใครที่นี่นี่มันถิ่นผมอรัญญาไม่หลงกลที่จะตอบโต้ด้วยคำพูดหยา บคายเธอยังคงจ้องมองจ่าสวัสดิ์ด้วยสายตาที่เย็นชาและควบคุมอารมณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบเธอรู้ว่าจ่าสวัสดิ์กำลังพยายามกลบเกลื่อนความกลัวด้วยความโกรธแต่เธอก็รู้เช่นกันว่าหากจ่าสวัสดิ์ลงมือทำอะไรโง่ๆนั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมด และแล้วการคาดเดาของเธอก็เป็นจริงโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าจ่าสวัสดิ์ก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็วและใช้มือทั้งสองข้างผลักเข้าที่หน้าอกของอรัญญาอย่างแรงแรงผลักนั้นหนักหน่วงพอที่จะทำให้หมวกกันน็อกที่เธอหนีบไว้ที่แขนกระเด็นหลุดมือไปด้านหลังและร่างกายของเธอเสียหลักไปชั่วครู่ก่อนที่จะล้มลงไปกองกับพื้นยางมะตอยที่ร้อนระอุสีหน้าของเธอเปลี่ยนไปทันทีไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความโกรธที่เวลาของเธอกำลังถูกผลาญไปโกรธที่แม่ของเธอกำลังรอคอยและโกรธที่การอุทิศตนเพื่อชาติของเธอต้องมาสะดุดลงเพราะการกระทำของคนอย่างจ่าสวัสดิ์อรัญญาค่อยๆลุกขึ้นปัดฝุ่นออกจากเครื่องแบบของเธอมือทั้งสองข้างกำแน่นดวงตาหรี่ลงอย่างน่ากลัวเธอเดินตรงเข้าไปหาจ่าสวัสดิ์โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ต่ำแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นถ้างั้นเรื่องของเรายังไม่จบเธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเธอหรือเรื่องด่านเถื่อนในวันนี้อีกต่อไปแล้วแต่มันคือเรื่องของความยุติธรรมและเธอพร้อมที่จะลากมันขึ้นมาสู่เบื้องบน จ่าสวัสดิ์ยังคงยืนแอนนอกหายใจหอบทีสายตาของเขาสับสนปนเปไประหว่างความโกรธความประหม่าและความรู้สึกผิดที่ยังไม่ทันได้ยอมรับรอบตัวพวกเขาบรรยากาศราวกับหยุดนิ่งประชาชนที่เคยถูกเรียกให้หยุดรถเพื่อนร่วมทีมของสวัสดิ์ที่ยืนอึ้งแม้แต่เสียงลมยามบ่ายที่พัดหวีดหวิวผ่านทิวไม้ริมทางทุกอย่างเงียบสงัดแต่อรัญญาไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวหรือยอมแพ้แม้แต่น้อยเธอลุกขึ้นจากการล้มยืนหยัดอย่างมั่นคงสายตาของเธอจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของจ่าสวัสดิ์ด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วแต่ควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แบบอรัญ หาพุ่งเข้าไปอีกหนึ่งก้าวแล้วใช้มือทั้งสองข้างกระชากคอเสื้อเครื่องแบบของจ่าสวัสดิ์อย่างแรงไม่ใช่แค่การผลักเบาๆแต่เป็นการจับที่ทรงพลังจนทำให้ร่างของจ่าสวัสดิ์ลอยขึ้นจากพื้นเล็กน้อยอย่าแตะต้องตัวฉันอีกเธอพูดช้าๆแต่เต็มไปด้วยการคุกคามน้ำเสียงของเธอต่ำแต่ทุกคำที่เปล่งออกมากลับหนักแน่นราวกับเสียงกลองรบ โดยไม่พูดอะไรต่ออรัญญาได้ลากร่างของจ่าสวัสดิ์ไป2-3 ก้าวตรงไปยังรถสายตรวจที่จอดอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุด้วยสัญชาตญาณของทหารหน่วยรบพิเศษเธอกดแผ่นหลังของจ่าสวัสดิ์กระแทกเข้ากับกระจกหลังของรถคันนั้นอย่างแรงเสียงกระแทกดังสนั่นตามมาด้วยเสียงร้องโอดโอยสั้นๆจากจ่าสวัสดิ์ที่เริ่มรับรู้ถึงผลของการกระทำอันโอหังของตัวเองถ้างั้นอรัญญาขู่ด้วยน้ำเสียงเย็นชาเรื่องนี้ได้ยาวแน่ดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความโกรธที่ถูกสะกดไว้แต่ก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าเธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่อง ของเธอหรือแม่ที่ป่วยแต่มันเกี่ยวกับเกียรติภูมิศักดิ์ศรีและความเคารพต่อกฎหมายและเธอจะไม่ยอมให้จ่าสวัสดิ์หรือใครก็ตามย่ำยีมันโดยไม่มีผลที่ตามมา จ่าสวัสดิ์ตกใจจนตัวสั่นร่างของเขายังคงแนบติดอยู่กับกระจกรถแผ่นหลังเจ็บแปลบจากแรงกระแทกใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวบัดนี้เริ่มฉายแววหวาดกลัวเขาสัมผัสได้ถึงความร้ายแรงของสถานการณ์อรัญญาไม่เพียงแต่ไม่กลัวแต่เธอยังควบคุมสถานการณ์และมีพละกำลังมากพอที่จะชี้ชะตาของเหตุการณ์นี้ได้ผม ขอโทษครับจ่าสวัสดิ์เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือสายตาของเขาไม่กล้าสบตาอรัญญาตรงๆอีกต่อไปแต่กลับก้มลงเล็กน้อยนั่นคือการยอมรับผิดครั้งแรกแม้จะหลุดออกมาจากปากของคนที่กลัวผลที่จะตามมามากกว่าจะสำนึกผิดในการกระทำของตนเองอรัญญาค่อยๆคลายมือที่จับคอเสื้อของเขาออกราวกับจะเปิดโอกาสให้จ่าสวัสดิ์ได้ตระหนักว่าคำขอโทษนั้นยังไม่เพียงพอ เธอกระดอกแล้วพูดว่าแค่คำขอโทษมันไม่พอคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำในวันนี้ทั้งกับฉันกับประชาชนและกับสถาบันที่คุณสวมเครื่องแบบเพื่อหาประโยชน์ส่วนตัว เพื่อนร่วมทีมของจสวัสดิ์ที่ยืนอยู่ด้านหลังยิ่งมีท่าทีร้อนรนมากขึ้นพวกเขาไม่กล้าเข้ามาห้ามและก็ไม่กล้าถอยหนีจากสีหน้าของพวกเขาอ่านออกได้ชัดเจนว่าไม่อยากถูกลากเข้าไปพัวพันกับปัญหานี้แต่อรัญญาจะไม่ปล่อยให้พวกเขาลอยนวลไปง่ายๆเธอรู้ดีว่าการนิ่งเฉยเมื่อผู้บังคับบัญชาทำผิดก็ไม่ต่างอะไรกับการเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำนั้นเธอจ้องมองใบหน้าของตำรวจนอกรีตเหล่านั้นทีละคนก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอขึ้นมา มือของเธอยังคงนิ่งแม้ร่างกายจะยังเต็มไปด้วยอะดรีนาลีนเธอรู้ว่าขั้นตอนต่อไปคือการดำเนิน หาระตามกฎหมายและเธอพร้อมสำหรับมันแล้ว อรัญญามองหน้าจอโทรศัพท์ของเธอชั่วครู่นิ้วมือเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วกดปุ่ม 2-3 ครั้งชื่อที่เธอมองหาปรากฏขึ้นบนรายชื่อผู้ติดต่อเป็นเบอร์ตรงของนายตำรวจระดับสูงในสำนักงานจเรตำรวจเธอรู้ดีว่าหากต้องการให้ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขอย่างมืออาชีพและโปร่งใสเธอต้องแจ้งให้ผู้ที่มีอำนาจเต็มในการดำเนินการทางวินัยกับผู้กระทำผิดทราบการเชื่อมต่อสายใช้เวลาไม่นานครับมีอะไรเสียงทุ้มจากปลายสายดังขึ้นอย่างสงบแต่แฝงไว้ด้วยความระแวดระวังท่านผู้การลักคะดิฉันสิบตรีหญิงอรัญญาจากหน่วยบัญชาการสงครามพีเอสสค่ะเธอเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ยังคงมั่นคงแม้ร่างกายจะยังคุกรุ่นไปด้วยอารมณ์ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่จุดตั้งด่านผิดกฎหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหนึ่งในนั้นเพิ่งจะทำร้ายร่างกายดิฉันและดูเหมือนจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการรีดไถประชาชนด้วยค่ะผู้การลักนิ่งไปชั่วครู่และน้ำเสียงของเขาก็จริงจังขึ้นตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนอรัญญาตอบกลับสั้นๆพร้อมแจ้งที่อยู่และพิกัดคร่าวๆของจุดเกิดเหตุเธอรู้ดีว่าทุกวินาทีมีค่าไม่ใช่แค่เพราะแม่ของเธอยังรออยู่ แต่เพื่อไม่ให้ผู้กระทำผิดมีเวลาทำลายหลักฐานหรือหลบหนี หลังจากวางสายอรัญญาก็เก็บโทรศัพท์อย่างใจเย็นแล้วหันกลับไปเผชิญหน้ากับจ่าสวัสดิ์และเพื่อนร่วมทีมของเขาดวงตาของเธอคมกริบท่าทางสง่างามพวกคุณรออยู่ที่นี่เธอกล่าวอย่างไม่ลังเลทีมจเรตำรวจกำลังจะมาถึงในไม่ช้าจ่าสวัสดิ์กลืนน้ำลายอย่างยากลำบากใบหน้าของเขายิ่งซีดเผือดเขารู้ดีว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่คำขู่ปัญหานี้จะไปถึงหูผู้บังคับบัญชาระดับสูงอย่างแน่นอนและผลที่ตามมาจะต้องหนักหนาสาหัสกว่าแค่การถูกตำหนิอย่างรุนแรงอย่างแน่นอน ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลงทางทิศตะวันตกแสงแดดที่เคยแผดจ้าค่อยๆอ่อนลงอากาศที่เคยร้อนอบอ้าวก็เริ่มเย็นสบายขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่ใช่สำหรับจ่าสวัสดิ์และเพื่อนร่วมทีมของเขาพวกเขายังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมร่างกายเกร็งใบหน้าเต็มไปด้วยความตึงเครียดไม่มีใครกล้าเอ่ยปากหรือคิดจะหนีออกจากที่เกิดเหตุทุกคนรู้ดีว่าสิ่งที่พวกเขาทำในวันนี้ไม่ใช่แค่การละเมิดขั้นตอนปฏิบัติงานแต่มันคือการละเมิดจรรยาบรรณร้ายแรงที่สามารถทำลายอาชีพของพวกเขาได้ในพริบตาไม่นานหลังจากที่อรัญญาวางสายเสียงไซเรนจากที่ไกลๆก็เริ่ม อังขึ้นรถยนต์สีดำไม่มีตราสัญลักษณ์2คันขับเข้ามาในพื้นที่ตั้งด่านเถื่อนอย่างช้าๆประตูหลังเปิดออกและเจ้าหน้าที่จเรตำรวจ4นายก้าวลงมาด้วยท่าทีที่หนักแน่นและใบหน้าที่เรียบเฉยด้านหลังพวกเขานายตำรวจยศพันตำรวจเอกก้าวลงมาจากรถคันหน้าเขาคือผู้การลักชายวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่มีแววตาคมกริบที่กวาดมองไปทั่วบริเวณทันทีสิบตรีอรัญญาผู้การลักเรียกพลางเดินเข้ามาใกล้ทุกอย่างปลอดภัยดีนะ อรัญญาพยักหน้าสั้นๆค่ะท่านผู้การทุกคนยังอยู่ที่นี่ดิฉันได้อธิบายสถานการณ์ทางโทรศัพท์แล้วค่ะผู้การลักหันไปมองจัสวัสดิ์และเพื่อนร่วมทีมของเขาสายตาของเขาเย็นชาราวกับผู้พิพากษาที่เพิ่งเห็นจำเลยเดินเข้าสู่ห้องพิจารณาคดีเขาไม่จำเป็นต้องถามอะไรเพิ่มเติมแค่เห็นสีหน้าหวาดกลัวของตำรวจนอกรีตเหล่านั้นก็รู้แล้วว่าใครคือผู้กระทำผิดพวกคุณทุกคนจะถูกนำตัวไปที่สำนักงานเพื่อสอบปากคำผู้การลักกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ต่ำแต่เต็มไปด้วยอำนาจทีมจเรตำรวจเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วควบคุมตัวจัสวัสดิ์แล พาเพื่อนๆไปยังรถจัสวัสดิ์หันมามองอรัญญาแวบหนึ่งแววตาสำนึกผิดและความหวาดกลัวฉายชัดอยู่บนใบหน้าของเขาแต่ครั้งนี้ไม่มีการให้อภัยปัญหานี้จะถูกขุดคุ้ยจนถึงรากถึงโคน หลังจากที่ทีมจเรตำรวจนำตัวจัสวัสดิ์และพรรคพวกไปแล้วบรรยากาศณจุดเกิดเหตุก็เริ่มเงียบสงบประชาชนที่เคยตกเป็นเหยื่อของด่านเถื่อนต่างทยอยออกจากพื้นที่ไปทีละคนด้วยท่าทางที่ผ่อนคลายราวกับเพิ่งหลุดพ้นจากแรงกดดันที่มองไม่เห็นอรัญญายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งสูดลมหายใจเข้าลึกๆร่างกายของเธอยังคงตึงเครียดแต่ความโกรธก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นความโล่งใจภารกิจของเธอในวันนี้เสร็จสิ้นลงแล้วอย่างน้อยก็ในส่วนที่เธอสามารถทำได้เธอมองไปที่หมวกกันน็อกที่เคยถูกผลักจนกระเด็นเธอหยิบมันขึ้นมาปัดฝุ่นที่เกาะอยู่ออกเล ฮอใกล้แล้วสวมมันกลับคืนบนศีรษะมอเตอร์ไซค์วิบากของเธอยังคงจอดเรียบร้อยอยู่ริมถนนเธอรู้ว่าแม่ของเธอยังรออยู่เธอจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วขอบคุณมากนะครับที่ลุกขึ้นสู้เพื่อพวกเราชายหนุ่มในเสื้อยืดเก่าๆที่เคยถูกจัสวัสดิ์ข่มขู่เอ่ยขึ้นน้ำเสียงของเขาเบาและเต็มไปด้วยความเคารพผมไม่กล้าสู้แต่คุณกล้าอรัญญามองเขาชั่วครู่แล้วยิ้มบางๆอย่าให้ความกลัวเอาชนะความยุติธรรมได้นะคะเธอตอบสั้นๆจากนั้นเธอก็ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วขับออกจากที่เกิดเหตุไปอย่างเงียบๆแต่รวดเร็ว ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มดวงอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า ถนนในเมืองเริ่มสว่างไสวด้วยแสงไฟและอรัญญาแม้จะเหนื่อยล้าแต่ก็รู้สึกว่าวันนี้เธอได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่การกลับไปเยี่ยมแม่ที่ป่วย เธอได้ปกป้องคุณค่าที่เธอยึดมั่นมาโดยตลอด นั่นคือความจริงความยุติธรรมและศักดิ์ศรีในฐานะทหารและพลเมืองคนหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้นบรรยากาศที่สำนักงานจเรตำรวจยังคงตึงเครียดจากสวัสดิ์และเพื่อนร่วมทีมของเขาต้องผ่านการสอบสวนอย่างเข้มข้นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาใบหน้าของพวกเขาดูหมองคล้ำร่างกายที่เคยสวมเครื่องแบบด้วยความรู้สึกว่ากฎหมายทำอะไรไม่ได้บัดนี้กลับทำได้เพียงก้มหน้ายอมรับชะตากรรมการพิจารณาโทษทางวินัยจัดขึ้นเป็นการภายในแต่ผลลัพธ์ก็เป็นไปตามที่คาดทุกคนถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานละเมิดวินัยร้ายแรงบทลงโทษถูกประกาศออกมาทันที ลดขั้นเงินเดือนปลดออกจากหน่วยงานหลักและย้ายไปประจำการในพื้นที่ห่างไกลความเจริญเราจะไม่มีที่ว่างให้กับบุคลากรที่สร้างความเสื่อมเสียให้กับสถาบันผู้การละกล่าวขณะอ่านคำตัดสินสุดท้ายน้ำเสียงของเขาเรียบเฉยแต่เปี่ยมไปด้วยความหมายเขาจ้องมองใบหน้าของผู้กระทำผิดทีละคนราวกับจะบอกว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเรียนรู้แต่เป็นจุดเริ่มต้นของผลกรรมที่พวกเขาต้องรับผิดชอบ หลายชั่วโมงหลังจากการพิจารณาโทษเสร็จสิ้นได้มีการเรียกประชุมใหญ่ณลานหน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีสมาชิกทุกคนเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงรวมถึงนายตำรวจระดับสูงและเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการที่กลางลานผู้กำกับหัสดินยืนอยู่หน้าแถวตำรวจเสียงของดังกังวานไปทั่วบริเวณผมหวังว่าทุกคนจะตั้งใจฟังให้ดีเขากล่าวจ่าสวัสดิ์และเพื่อนร่วมทีมอีกจำนวนหนึ่งได้ถูกปลดจากตำแหน่งเดิมแล้ว เนื่องจากกระทำการตั้งด่านผิดกฎหมายและรีดไถประชาชนนี่คือบทเรียนสำหรับพวกเราทุกคนจะไม่มีที่ยืนให้กับการทุจริต ไม่มีการผ่อนปรนให้กับความหยิ่งผยองตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่ใช่ผู้ล่าในตอนท้ายผู้กำกับหัสดินได้กล่าวแสดงความขอบคุณอย่างสูงต่อหน่วยงานทหาร โดยเฉพาะหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษสำหรับการมีส่วนร่วมและความกล้าหาญของกำลังพลในการเปิดโปงคดีนี้เขายังได้กล่าวขอบคุณโดยตรงไปยังพันเอกปรีชาผู้บังคับบัญชาของอรัญญาหากปราศจากความกล้าหาญของทหารอย่างสิบตรีหญิงอรัญญาปัญหานี้อาจจะยังคงเกิดขึ้นต่อไปโดยไม่มีใครล่วงรู้ขอขอบคุณในความทุ่มเทและคุณธรรมที่กำลังพลของท่านได้แสดงให้เห็นด้วยเหตุนี้ก้าวแรกสู่การ ฟื้นฟูภาพลักษณ์ของสถาบันก็ได้เริ่มต้นขึ้นและแม้ว่ากระบวนการจะยังอีกยาวไกลแต่วันนั้นก็ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ความจริงได้เชิดหน้าขึ้นอย่างสง่างามในที่สุด